ท่านผู้ชมครับ ท่านเป็นคนหนึ่งใช่ไหมครับที่ถูกเรียกว่าเดอะแบก เดอะแบกเนี่ยเป็นศัพท์ใหม่ ที่เขาพูดกันในวงการ ของคนทำงานเหน็ดเหนื่อย หรือเป็นคนที่แบกภาระยิ่งใหญ่ ภาระของคนอื่นน่ะ ที่ต้องรับภาระรับผิดชอบเกินกว่าที่ตัวเองจะรับได้ เขาเรียกเดอะแบกแต่ก็ทนได้นะ คนที่เป็นเดอะแบกเนี่ย ลักษณะก็คือเป็นคนที่ไม่ปฏิเสธคน เป็นคนที่ไม่ปฏิเสธโดยเฉพาะงานที่เขามอบให้ทำ มันรับได้ทุกเรื่องอ่ะ เขาเรียกว่างานตั้งแต่ งานผู้บริหารไปจนถึงลูกน้องอ่ะ ความเป็นเดอะแบกเนี่ยมันไม่มีใครแต่งตั้งหรอกครับ มันเป็นเองโดยอัตโนมัติ มันเกิดจากคนที่ไม่ปฏิเสธแล้วก็เป็นคนใจดีอ่ะ ในบ้านหนึ่งมันจะมีเดอะแบกอยู่คนหนึ่งนะครับ ที่คอยภาระทั้งหมดอยู่กับคนคนนั้น ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นพ่อหรือเป็นแม่หรือเป็นลูกคนใดคนหนึ่งนะครับ ใครก็ได้ที่อยู่ในภาระที่จะต้องแบกขนาดนั้นเขาเรียกเดอะแบก หนักมาก บางทีชีวิตตัวเองแทบจะไม่ได้อะไรเลยอะแต่กับชีวิตคนอื่นต้องสมบูรณ์แบบ นี่คือเดอะแบก บางทีต้อง มาอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวน กินข้าว ที่ห่อมาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ เพื่อจะแบกภาระ หาเงินให้คนอื่นได้ใช้ เวลาได้ตังมาเนี่ยตัวเองไม่กล้าใช้ กลัวคนอื่นจะไม่ได้ใช้ นี่คือเดอะแบก ผมเคยเจอคุณแม่ บางคนนะครับ ตื่นเช้ามากอะตีสี่เพื่อที่จะไปตลาดไป ขาย ของ กำไรได้นิดเดียวเพราะว่าตลาดบ้านนอกเนี่ยมันก็มีกำไรไม่น่ามากเพราะว่าคนซื้อก็ไม่ได้เยอะ ก็เก็บสะสมไว้ เพื่อผัว นะครับ เดี๋ยวตอนเช้าผัวก็จะมาถามว่าวันนี้ มีเงินให้กี่บาท จะไปทำงานจะไปกินข้าวจะไปอะไรก็แล้วแต่ สตังค์อยู่กับคนคนเดียว บางทีก็ลูกถามหา อันนี้คือเมียในฐานะเป็นเดอะแบก บางคนก็แบกภาระนี่เนี่ยข้างๆผมกำลัง ทำไร่อย่างหนักเลยนะครับแกตัดหญ้าตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงแล้วเนี่ย ไม่พักกินข้าวเลยถามว่าทำไมทำหนักขนาดนั้นแกบอกว่า ก็เขาจ้างให้วันหนึ่งสามร้อย แกก็สู้หยุดไม่ได้นะครับ เขาจ้างให้วันละสามร้อยก็สู้เพื่อที่จะเอาสามร้อย รวมๆกันหลายวันก็จะได้หลายพันอยู่ แล้วก็จะเอาไป จ่ายค่าเทอมลูกเห็นไหม ตัวเองไม่ได้กินข้าวอร่อยไม่ได้กิน ของดีเลยเพราะว่าของดีมันต้องซื้อ ตัวเองยังไม่ได้กินของดีเลย แต่กับลูกต้องไม่อด เมียต้องอิ่ม บ้านต้อง ใช้ได้ ไฟน้ำ นะเขาไม่ตัดไฟเพราะว่าจ่ายค่าไฟทุกเดือน ภาระที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินทั้งหมดต้องแบก เพราะฉะนั้นความเป็นเดอะแบกถ้าอยู่ในครอบครัวก็ ก็แบกหนักหน่อย นะครับเพราะในครอบครัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีเดอะแบกอยู่คนหนึ่งนะครับถามท่านผู้ชมว่าท่านเป็นคนหนึ่งไหมที่อยู่ในฐานะเป็นผู้แบก ถ้าท่านเป็นเดี๋ยวฟังผมพูดให้จบ หาวิธีการที่จะเลิกเป็นนัก เดอะแบกซะ นะครับ แต่ถ้าท่านไม่ได้เป็นท่านลองนึกซิว่าในบ้านท่านใครคือเดอะแบก ที่แบกภาระทั้งหมดตั้งแต่ งานครัวไปจนถึง งานอื่นๆเพราะว่าการใช้จ่ายเนี่ยมันต้องมีเงินเพื่อจะใช้ได้ ทุกอย่างต้องใช้เงิน ของฟรีไม่มีในโลกต้องใช้เงิน เดอะแบกต้องทำหน้าที่ในการ support ทุกเรื่องที่ต้องใช้เงิน นะครับ เห็นหน้ามิ้วคิ้วขมวดหน้าเครียดไม่ใช่อะไรหรอกแบกภาระไว้เยอะอันนี้ในบ้านนะ ถ้าในหน่วยงานหรือในองค์กรเนี่ย ที่เห็นอยู่กันเยอะๆไม่ใช่ว่าจะขยันกันทุกคนนะครับ มันจะมีอยู่คนหนึ่งอ่ะที่แบกภาระทุกเรื่อง ไม่รู้คนนั้นอาจจะเป็นผู้บริหารก็ได้ คนนั้นอาจจะเป็นลูกน้องก็ได้ หรือคนนั้นอาจจะเป็น คนซึ่งแบบ แทบจะไม่ประสีประสาแทบจะไม่มีอะไรเลยอ่ะแต่ภาระแบกอยู่กับเขา ผมไปเจอโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะครับ ทั้งผอ.ทั้งครูทั้งอะไรใน ในในโรงเรียนทั้งหมดเนี่ย มารุมกัน ยืมเงินภารโรงภารโรงแกมีตังค์ สาเหตุที่มีตังค์เพราะว่า แกแกไม่กล้าใช้เงินแกได้มาก็เก็บเก็บเก็บข้าวแกก็กินกับเด็กบ้างอะไรบ้าง ปรากฏว่าแกก็มีเงินเก็บการมีเงินเก็บของแกกลายเป็น ดึงคนอื่นมาช่วยใช้เงินแกก็คือมายืมเงินแกใช้ ตั้งแต่ผอ.เลยฮะยืม ใกล้จะสิ้นเดือนละยังไม่มีเงินยังไม่ออกสักทียืมหน่อยพันโรงนะ ก็ให้ยืมไป พอยืมไปยืมมาเริ่มชินมากขึ้นตอนนี้เริ่มจะไม่คืนละแต่จะยืมเพิ่ม นะ อ่ามันกลายเป็น ของของตายอ่ะคือ ยังไงก็ต้องได้อ่ะ นะ ก็จะเป็นอย่างนี้ก็กลายเป็นคนแบกภาระไป ทีนี้ในองค์กรกรหนึ่งนะฮะมันจะมีคนแบก หน้าแบกตาแบกภาระ เพื่อที่จะให้องค์กรนั้นอยู่ได้ จะเป็นห้างร้านจะเป็นบริษัท จะเป็นหน่วยงานแม้แต่หน่วยราชการ นะครับองค์กรต่างๆมันจะมีเดอะแบกอยู่นะครับดูดีๆนะ เพราะฉะนั้นคนที่ที่เข้าใจเรื่องระบบการทำงานเขาจะไม่สรุปว่าทั้งหมดเนี่ยเก่งทุกคนเขาจะไม่บอกเงี้ย มันจะมีอยู่คนหนึ่งหรือคนกลุ่มหนึ่งอะ ที่ ขยัน นะฮะอดทน กัดฟันสู้ เพื่อจะให้งานออกมาดี แต่เวลาเสนอหน้ามันก็จะมีคนอยู่คนหนึ่งคอยเสนอหน้าคอยรายงานว่างานนี้ข้าพเจ้าเป็นคนทำนะ <laughs> นะครับจริงๆไม่ใช่มันมีเดอะแบกอยู่ เดอะแบกจึง เก็บ ความคาดหวังความหวัง ความต้องการ ของคนทั้งหมด เพราะฉะนั้นคนที่มาแบกความคาดหวังของคนอื่นเนี่ยท่านคิดว่าสบายไหม ไม่ใช่เรื่องสบายเลย บางทีนะ ทำงานด้วยกันนี่แหละ งานเราก็ยังไม่เสร็จ แต่เพื่อนมาทวงงานกับเราแล้วบอกว่า เมื่อไรจะเสร็จ ทางท่านที่เพื่อนก็ทำงานกับเรานี่แหละแต่ว่า งานของเขาอะมาให้เราเป็นคนทำ กลายเป็นว่าเราต้องทำงานให้เพื่อนด้วยทำงานตัวเองด้วยเคยเป็นสมัยนักเรียนไหมครับ สมัยนักเรียนในการบ้านเพื่อนหอบไปทำที่บ้านเราอ่ะ เคยมีไหมครับตื่นเช้ามาเพื่อนทวงเลยงานกูเสร็จยัง เราก็ยังไม่เสร็จงานตัวเองอ่ะแต่งานเพื่อนต้องเสร็จก่อนเพราะมันมาทวง เห็นไหมฮะ นี่คือเดอะแบก แบกความคาดหวังของคนไว้มากมายแบกความ ความคิดที่คนอื่นเขาจะเอาอะไรจากเราไว้เยอะแยะ วันนี้ถึงไม่มีเงินกินข้าวแต่ก็ต้องมีเงินไว้สำหรับให้เพื่อนยืมไปกิน นี่คือเดอะแบก นะครับ คนลักษณะนี้เนี่ยเป็นคนที่มีผลกระทบต่อ ตัวเองสูงมากครับเรื่องแรกเลยคือด้านจิตใจเขา เขาทุกข์นะ เพียงแต่เขาอาจจะเป็นคนปากหนัก คือพูดน้อย ไม่ค่อยบ่นให้ใครได้ยิน หรือไม่บ่นเลย ไม่พูดถึงความลำบากตัวเองเลยอะนะครับ เป็นคนพูดน้อย เป็นคนกัดฟันทำแต่งานสำเร็จทุกครั้ง งานเสร็จนะฮะ ชีวิตเดอะแบกนี่ลำบากมากนะครับ ถ้าคนเข้าใจนะ แต่ถ้าไม่คนไม่เข้าใจนะ ใช้ซะป่นปี้มาเลย ยับเยินเลย หัวหน้าบางคนไม่รู้ว่าลูกน้องคนนี้เป็นเดอะแบกนะ โอ้โห มันใช้งาน เอางานมาเทิร์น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 ให้ มันจะมีจุดระเบิดอยู่ครั้งหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่ามันรับมากๆ มันไม่ไหว มันจะระเบิดของตัวมันเองนะ ซึ่งไม่รู้อะแต่ละคนมันก็มีจุดระเบิดที่ต่างกัน ด้านจิตใจเนี่ย ถ้าเขาบริหารจิตใจไม่ได้เนี่ยก็จะย่ำแย่มาก จิตใจเขาจะ จะมองโลกในในแง่ไม่ดีเลยนะ ส่วนด้านร่างกายเนี่ยต้องพร้อมนะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเดอะแบกเนี่ยร่างกายต้องไม่ป่วยไม่ไข้นะ ที่เขาชอบพูดบ่อยอะหน่วยงานนี้ห้ามลาห้ามป่วย จะต้องมาให้ได้ทุกวันเพราะอะไร เพราะขาดคนนี้ไม่ได้ไง เขาเป็นเดอะแบกนะครับ ด้านร่างกายก็ทรุดโทรมนะ บางคนทำงานไม่หลับไม่นอนนะ ยกตัวอย่างเจ้าของสวน อาจจะไม่ใช่คนลำบากเลยนะครับ แต่มันมีคนที่มาลำบากอยู่ก็คือลูกน้องหรือคนงานที่เขาจ้าง เขาจำกัดว่าคุณต้องปลูกข้าวโพดให้เสร็จภายในพรุ่งนี้เนี่ย บางทีลูกน้องทำเสร็จอยู่ แต่หัวหน้าไม่รู้หรอกว่าเขาเสร็จตอนไหน เขาอาจจะเสร็จตอนตีสองก็ได้ เขาทำทั้งคืน เขาไม่นอน เพราะอะไร งานต้องเสร็จไง เขาต้องทำให้เสร็จ ไม่งั้นเจ้านายไม่ชอบไม่พอใจ นี่ไงครับ ร่างกายเขาต้อง perfect มาก พ่อแม่ที่ทำตัวเป็นเดอะแบกเนี่ย ร่างกายอย่าอ่อนแอ อย่าป่วยอย่าไข้นะครับ ถ้าเรามีภาระจะต้องจ่ายเงินให้ลูกทุกวัน เราต้องมีเงินสำรองอยู่ในกระเป๋าตลอดเวลา จะมาบอกว่าวันนี้ไม่มีตังค์นะ ไม่ต้องกินข้าวนะ มันก็ไม่ได้ไง มันต้องมีข้าวกินไง มันก็ต้องมีตังค์ไง ตังค์จึงต้องเป็นกองทุนสำรองอยู่ในกระเป๋าตลอดเวลา บางทีอาจจะวันนี้เราอดก็ได้ เพื่อให้ลูกได้อิ่มนะครับ เพราะว่าวันนี้มีอยู่แค่ร้อยเดียว ให้ลูกไปกินข้าว ตัวเองยอมอดดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย นี่คือเดอะแบก ความเป็นเดอะแบกเนี่ย ด้านจิตใจ ด้านร่างกาย ด้านประสิทธิภาพการทำงานก็มีปัญหานะครับ ประสิทธิภาพก็คือทำงานแบบไม่มีประสิทธิภาพ เพราะมันเหนื่อยอ่ะ มันล้านะครับ งานที่เคยออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่งานอาจจะเสร็จทันอยู่ แต่ประสิทธิภาพมันน้อยลง เพราะว่ามันแบกภาระอย่างอื่นไปเยอะ นี่ไง ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าเดอะแบกเข้าใจว่าเราเป็นเดอะแบก ท่านผู้ชมครับ ปัญหาที่ยกมาเมื่อสักครู่จะหมดไปทันที ถ้าท่านรู้ว่าท่านคือเดอะแบก อย่างที่ผมถามท่านเมื่อสักครู่นี้ว่าท่านเป็นเดอะแบกไหม ท่านจะแก้ได้ปัญหาที่ยกมานะครับ เพียงแค่หนึ่งท่านรู้ว่าท่านเป็นเดอะแบก แบกอะไรไว้บ้างครับ ภาระต่างๆเหล่านี้หนึ่งเรารู้ตัวว่าเราเป็นเดอะแบกนะ ในบ้านเนี้ยเราจะต้องทำอย่าง safe ทำอย่างระมัดระวังร่างกายด้านจิตใจด้านพละกำลังรวมถึงทรัพย์สินเงินทอง จะจ่ายอะไรก็แล้วแต่ต้องคิดแล้วคิดอีก เพราะเรารับภาระไว้เยอะ พรุ่งนี้ค่าไฟเขาจะมาเก็บนะวันนี้ยังไงก็ต้องใช้เงินให้น้อย เพื่อจะมีเงินไว้สำหรับจ่ายค่าไฟ มันจะทำให้บ้านนี้มีไฟใช้ต่อไปอีก นี่คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นเดอะแบก เราจะต้องกำหนดขอบเขตของงานตัวเองว่าเราจะแบกไม่ไหวแล้วนะ เกินกว่านี้เราทำไม่ได้แล้วนะ ต้องกำหนดครับ ไม่งั้นความคาดหวังที่เขาหวังกับเราอ่ะ เขาจะไม่สมหวัง เมื่อเขาไม่สมหวัง เขาก็จะมาด่าเรามาตำหนิเรามาทำให้เราเสียใจ เพราะอะไร เพราะเราไปทำให้เขาคาดหวังนะครับ ต้องกำหนดขอบเขตว่าทำได้ไม่เกินนี้นะ ถ้าเกินเนี้ยเราช็อกนะ เราไปไม่เป็นละนะ เราไม่ไหวแล้ว ก็ต้องบอกอย่างนั้น ประการต่อมาสำหรับเดอะแบกก็คือเราต้องมีขอความช่วยเหลือ หมายถึงว่าถ้าเขาต้องการเงินจากเรา เราจำเป็นต้องใช้เงินอีกนะฮะ มันจำเป็นต้องหาวิธีขอความช่วยเหลือ เช่น มีวิธีที่จะหาเงินกู้เงินดอกอะไรก็แล้วแต่ เอามา support ก่อน แล้วก็ใครที่เข้าใจเราก็ชวนเข้ามาลำบากแบบเราบ้าง คือเพิ่มจำนวนเดอะแบกให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่แค่เราลำบากคนเดียวให้คนอื่นได้มาร่วมลำบากกับเราเพื่อจะมีทีมไง พอมีทีมมีหลายคนมากขึ้น เราก็จะรู้สึกว่า เออ เราไม่ได้ลำบากคนเดียวนะ มันมีคนช่วยลำบากด้วยนะครับ และประการสุดท้ายน่าคิดมากก็คือ เราจะต้องดูแลสุขภาพ ดูแลร่างกายของตัวเอง ทั้งร่างกายและจิตใจครับ จะเหนื่อยแค่ไหนก็แล้วแต่ต้องได้กินข้าวอิ่ม ต้องได้นอนอิ่ม ต้องมีเงินใช้ส่วนตัวบ้าง อย่าไปมองว่าสังคมเท่านั้นที่จะต้องได้จากเรา สังคมมันก็ต้องให้อะไรเราบ้างนะครับ เพื่อเราจะได้มีชีวิตต่อให้เขา ส่งงานมาให้เราเราจะได้แบกต่อไปนะครับ น้ำหนักของการแบกไม่เท่ากันนะครับบางคนหนักมากหนักน้อย บางคน แบกก็จริงอยู่แต่ที่แบกไหว งานเยอะแยะไอ้ภาระเยอะแยะแต่ก็แบกไหวก็เพราะว่า มี ศักยภาพร่างกายมีประสิทธิภาพพอที่จะ แบกพอหรือจิตใจแข็งแกร่งพอที่จะแบกไหวนะครับ เพราะฉะนั้น สรุปง่ายๆก็คือว่าท่านเป็นภาระ ท่านเป็นคนมีภาระ เกินกว่าความสามารถที่เราจะทำได้ก็เรียกว่าเป็น เดอะแบก เรียกว่าทำงานเกินหน้าที่ก็ว่าไป แต่มันเป็นความหวังของคนอื่นที่เขาหวังเราว่าเราจะต้องทำได้นะงานนี้เราจะต้องสำเร็จนะ มันก็เลยทำให้เราต้องแบกต่อไปนะครับ แต่ว่าการจะแบกต่อไปได้ ทำให้ความหวังเขาสำเร็จต่อไปได้มันต้อง save ตัวเองมีวิธีดูแลสุขภาพจิต นะครับ เพราะบางทีมันไม่ไหวก็ไปเครียดไง พอเครียดมันก็วีนไง มันก็ด่ากูไม่เอาแล้วเว้ย ทุกอย่างก็ล้มหมดเลยนะจากที่เราคิดว่า เราไหวอ่ะแล้วคนอื่นคาดหวังว่าเราจะทำได้อ่ะกลายเป็นเราอ่ะ เป็นปัญหาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ดูแลอย่างนี้ และเราก็จะรับบทบาทของการเป็น เดอะแบกต่อไปได้ เดอะแบก มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของคนเก่งไปแล้วนะครับ เราก็จะกลายเป็นแบบแข็งแรงอ่ะเก่งรับได้หมด วันไหนที่ไม่มีใครโยนงานมาให้ทำต่างหาก กลายเป็นเหงาไปเลยนะครับ เหงาไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่วันนี้ ผมได้ที่นั่งแล้วนะฮะนึกถึงข้าวกล่องนะฮะที่จะมานั่งกินตรงนี้นะครับ นี่มีข้าวกล่องหลายกล่องอยู่มากองไว้ตรงนี้ ให้สุขภาพร่างกายตัวเองก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทำงานที่อื่นต่อ พบบรรยากาศดีๆพบประเด็นดีๆก็นั่งคุยกันอย่างเงี้ยนะครับ ขับธำรงค์มาแล้วเดี๋ยวนั่งทานข้าวนะฮะเสร็จจากนี้ก็ไปลุยงานต่อนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ